สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาชนกอุ่นเมือง เลขที่ 9 ชั้นม.5/1 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องไบโอดีเซลจากน้ำมันเหลือใช้ ครูที่ปรึกษาโครงงานนะคะ ครูปิยะดนัยวิเคียนค่ะ การระบุปัญหา สาเหตุของปัญหาคือ น้ำมันจากการทำอาหารถูกทิ้งหลังจากไม่ได้ใช้งาน เนื่องจากในอำเภอเสริมงาม มีการทำอาหารโดยการใช้น้ำมันจำนวนมาก รวมทั้งชาวบ้านไม่รู้วิธีการกำจัดน้ำมันหลังจากการทำอาหาร จึงทำให้ชาวบ้านต้องทิ้งน้ำมันเหลือใช้ลงในท่อระบายน้ำหรือแม่น้ำลำคลอง การรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ขอบเขตของปัญหานะคะ คือ ต้องการเปลี่ยนจากการทิ้งน้ำมันนำมาต่อยอดเพื่อให้รู้ถึงวิธีการใช้ประโยชน์ของน้ำมันเหลือใช้ค่ะ ประเด็นในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมัน เช่น สารสำคัญ คุณสมบัติ ราคา และข้อเสีย ปัจจัยที่ทำให้น้ำมันถูกทิ้ง การเพิ่มประโยชน์ให้กับน้ำมันที่ไม่ได้ใช้งาน บรรจุภัณฑ์ในการเก็บรักษา ระยะเวลาในการเก็บรักษาและใช้งาน อันนี้ก็เป็นผังกราฟิกที่เราได้ทำขึ้นนะคะ และนี่คือผังกราฟิกในรูปแบบตารางเปรียบเทียบของเราค่ะ ผลจากตารางวิเคราะห์พบว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ 1 คือการนำไปเป็นไบโอดีเซล ซึ่งมีข้อดีคือสามารถสร้างรายได้ลดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกร สามารถลด การเกิดควันดำ สร้างเสถียรภาพด้านพลังงานได้ แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ 2 คือ การนำไปเป็นอาหารเลี้ยงไก่และหมู ซึ่งข้อดีคือลดค่าใช้จ่ายและผลิตเองได้ มีข้อเสียคืออาจทำให้สัตว์เป็นโรคไขมัน ทำยากและสกปรก แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ 3 คือการทำปุ๋ยหมัก จะช่วยเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ข้อเสียคือมีปริมาณจำกัดและไม่สามารถซื้อปริมาณมากๆได้ ข้อ 4 คือนำไปเป็นน้ำมันหล่อลื่นป้องกันสนิม จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ใช้งานง่าย แต่มีข้อจำกัดคือไม่มีประสิทธิภาพ
สรุปแนวทางที่เลือกใช้ในการแก้ปัญหา เลือกหัวข้อที่ 1 ในการแก้ปัญหา เพราะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ และตอบโจทย์ให้กับเกษตรกร ลดค่าใช้จ่าย และลดการใช้ทรัพยากรโดยการนำน้ำมันที่เหลือใช้มาประยุกต์เป็นน้ำมันไบโอดีเซล แหล่งที่มาของข้อมูล
จากตารางเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของวิธีต่างๆในการแปรรูปน้ำมันที่ไม่ได้ใช้งาน เมื่อพิจารณาถึงความสะดวกสบายในการใช้งาน ค่าใช้จ่าย ความปลอดภัย และผลกระทบ ต่อคุณภาพน้ำมันนะคะ พบว่ามีวิธีหนึ่งที่น่าสนใจคือนำน้ำมันที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยไปแปรรูปเป็นไบโอดีเซลนะคะ ซึ่งจะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันได้ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและสร้างเสถียรภาพด้านพลังงานในประเทศได้ด้วยค่ะ เราจึงเลือกวิธีการนี้มาแก้ไขปัญหาและสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ พบว่าการแปรรูปน้ำมันไบโอดีเซลเพื่อใช้งานนะคะมี 3 แนวทางค่ะ การออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา แนวทางการแก้ไขปัญหา แนวทางที่ 1 สูตร 1 น้ำมันไบโอดีเซลสำหรับรถยนต์ แนวทางที่ 2 สูตรที่ 2 น้ำมันไบโอดีเซลสำหรับรถไถ แนวทางที่ 3 สูตร 3 น้ำมันไบโอดีเซลสำหรับเครื่องสูบน้ำ ตารางการประเมิน แนวทางการแก้ไขปัญหา สูตรที่ 1 น้ำมันไบโอดีเซลสำหรับรถยนต์ ได้คะแนนรวม 4 คะแนน สูตรที่ 2 น้ำมันไบโอดีเซลสำหรับรถไถ ได้คะแนนรวม 5 คะแนน และสูตรที่ 3 น้ำมันไบโอดีเซลสำหรับเครื่องสูบน้ำ ได้คะแนน 3 คะแนน การออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา จากตารางพบว่าแนวทางที่ 2 คือการนำน้ำมันไบโอดีเซลไปแปรรูปเป็นน้ำมันเพื่อใช้กับรถไถ มีคะแนนมากที่สุด จึงเลือกแนวทางนี้ในการแก้ไขปัญหา เนื่องจากเป็นแนวทางที่มีความปลอดภัย แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็มีสิ่งที่แตกต่างจาก 2 แนวทางคือระยะเวลาในการใช้งานที่นานกว่า จึงเลือกแนวทางนี้มาพัฒนาให้มีความชัดเจน โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมค่ะ อันนี้จะเป็นภาพสามมิติหรือภาพฉายของพวกเรานะคะ ขั้นตอนในการดำเนินการแก้ไขปัญหาหรือสร้างชิ้นงานนะคะ 1. เตรียมวัสดุเพื่อทำน้ำมันไบโอดีเซล ใช้เวลา 1 สัปดาห์ 2. ผลิตน้ำมันไบโอดีเซลสูตรที่ 1 ใช้เวลา 1 สัปดาห์ 3. ผลิตน้ำมันไบโอดีเซลสูตรที่ 2 และสูตรที่ 3 ใช้เวลา 1 สัปดาห์ 4. ศึกษาและทดสอบประสิทธิภาพของน้ำมันทั้ง 3 สูตรนะคะ ใช้เวลา 3 สัปดาห์ค่ะ 5. เลือกใช้และปรับสูตรให้คงที่ใช้เวลา 1 สัปดาห์ค่ะ 6. ตรวจสอบและทดลองใช้ในปริมาณมากขึ้น ใช้เวลา 1 สัปดาห์ และสุดท้ายนะคะ คือสรุปผลการทำโครงงานใช้เวลา 2 สัปดาห์ค่ะ ขั้นตอนทั้งหมดนี้นะคะ ผู้รับผิดชอบคือสมาชิกทุกคนในกลุ่มค่ะ อันนี้จะเป็นวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างชิ้นงานนะคะ 1. น้ำมันเหลือใช้ 2.5 ลิตร 2. เอทิลแอลกอฮอล์ 100% 0.5 ลิตร 3. เทอร์โมมิเตอร์ 1 อัน 4. เตาแก๊ส 1 เตา 5. หม้อต้ม 1 ใบ 6. โซเดียมไฮดรอกไซด์ 2.5 กรัม 7. ตราชั่ง 1 อัน 8. ทัพพี 1 อัน 9. ที่กรอง 1 อัน และ 10 แกลลอน 1 ใบค่ะ ประเด็นในการประเมินนะคะ คือ 1. น้ำมันมีความเหมาะสมกับเครื่องยนต์ที่ใช้มากค่ะ 2. ไม่มีตะกอนตกค้างในน้ำมันปานกลาง 3. ระยะเวลาในการใช้งานปานกลาง 4. วัสดุหาง่ายในการผลิตปานกลางค่ะ 5. สีและกลิ่นของน้ำมันปานกลาง 6. วิธีการผลิตมาก 7. ความสะดวกสบายในการพกพาปานกลาง 8. ความปลอดภัยในการใช้งานปานกลาง 9. การแก้ปัญหาน้ำมันเหลือใช้มาก 10. ลดค่าใช้จ่ายมาก สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะคือในการทำหนึ่งครั้งควรทำในปริมาณมากๆ เพื่อจะลดต้นทุนค่ะ จุดเด่นของโครงงานนะคะ คือ วัสดุหาง่ายตามท้องตลาด และสามารถลดต้นทุนในแต่ละเดือนได้ค่ะ ส่วนจุดด้อยนะคะ คือวิธีการทำนั้นยุ่งยากซับซ้อนค่ะ ขั้นตอนการทำผลงานของพวกเรานะคะ 1 คือนำแอลกอฮอล์ 480 มิลลิลิตร มาผสมกับโซดาไฟ 2.5 กรัมค่ะ 2. นำน้ำมัน 2.5 ลิตร ไปกรองแล้วนำไปต้ม พออุณหภูมิ 60 องศาเนี่ย เราก็จะนำแอลกอฮอล์มาผสมกับโซดาไฟเทลงไปค่ะ 3 คือคนผสมกันเรื่อยๆนะคะ และรักษาอุณหภูมิไว้ระหว่าง 50-60 องศาเซลเซียสนะคะ ให้ได้ 1-2 นาที แล้วก็เราก็จะปิดไฟคนแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะยกมาพักไว้ให้ตกตะกอนนะคะ ทิ้งไว้ 5-6 ชั่วโมงค่ะ
มีทั้งเลขทั้งก่อน